ศึกฟุตบอลโคปา ลิเบอร์ตาดอเรสที่เพิ่งแข่งขันจบไปในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา มันกลายเป็นจุดกำเนิดเรื่องราวสุดปาฏิหาริย์ในโลกฟุตบอลอีกหนึ่งเหตุการณ์ เมื่อริเวอร์เพลททีมแกร่งจากประเทศอาร์เจนตินา ต้องโคจรมาพบกับอินดิเพนเดนเต้ซานตาเฟ่จากประเทศโคลอมเบีย ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ แต่ว่าทางด้านสภาพทีมของริเวอร์เพลทนั้น ทีมของพวกเขามีนักเตะที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ถึง ยี่สิบ คน บวกกับนักเตะอีกหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงาน และที่สำคัญผู้รักษาประตูทั้ง สี่ คนของริเวอร์เพลทไม่มีใครที่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้เลยแม้แต่คนเดียว โดยในก่อนหน้านี้ริเวอร์เพลทได้ยื่นเรื่องร้องขอต่อสมาคมฟุตบอลอเมริกาใต้ เพื่อขอผ่อนผันให้พวกเขาสามารถส่งรายชื่อผู้รักษาประตูในรายที่ ห้า และรายที่ หก ได้ในเกมนี้ แต่ในท้ายที่สุดคำร้องขอของริเวอร์เพลทได้ถูกคณะกรรมการปฏิเสธไป ซึ่งนั่นทำให้ริเวอร์เพลทที่มีนักเตะในทีมเหลือเพียงแค่ สิบเอ็ด คนพอดี ต้องจำใจลงเตะในเกมสำคัญเกมนี้แบบมีแค่ไหนก็สู้แค่นั้น โดยกุนซืออย่างมาเซโล กันยาโดที่มีผู้เล่นให้เลือกใช้เพียงแค่ สิบเอ็ด คน และที่สำคัญคือไม่มีผู้รักษาประตูให้เลือกใช้ ตัดสินใจมอบหมายให้เอ็นโซ เปเรซกองกลางประสบการณ์สูงวัย สามสิบห้า ปี รับตำแหน่งเป็นผู้รักษาประตูจำเป็นในเกมนี้ โดยเอ็นโซ เปเรซเป็นนักเตะที่แฟนบอลทวีปยุโรปคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดี กับในสมัยที่เขาลงเล่นเป็นกองกลางให้กับเบนฟิก้าในประเทศโปรตุเกสและบาเลนเซียในประเทศสเปน ซึ่งเอ็นโซ เปเรซเขามีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร โดยถ้าเทียบกันในระดับกองกลางเขาอาจจะมีส่วนสูงที่อยู่ในระดับโอเค แต่ถ้าเทียบในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วล่ะก็ ส่วนสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ถือว่าเป็นส่วนสูงที่น้อยมากๆสำหรับในตำแหน่งผู้รักษาประตู โดยเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นริเวอร์เพลทที่ต้องลงเล่นแบบไม่มีตัวสำรอง บวกกับต้องใช้กองกลางเป็นผู้รักษาประตู กลับเป็นฝ่ายขึ้นนำอินดิเพนเดนเต้ซานตาเฟ่อย่างรวดเร็ว สองประตูต่อศูนย์ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หก นาที จากการทำประตูของฟาบิซิโอ อันชิเลลี่ และจูเลียน อันวาเลส ซึ่งหลังจากนั้นเป็นอินดิเพนเดนเต้ซานตาเฟ่ที่โหมบุกใส่ริเวอร์เพลทอย่างหนัก โดยจากโอกาสง้างเท้ายิง ยี่สิบสอง ครั้งเข้ากรอบห้าครั้งของอินดิเพนเดนเต้ซานตาเฟ่ เอ็นโซ เปเรส ผู้รักษาประตูจำเป็นของริเวอร์เพลทจัดการโชว์ซูเปอร์เซฟอย่างอุตลุด แล้วปล่อยให้บอลผ่านมือเขาไปได้เพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้น ซึ่งในเกมนี้ เอ็นโซ เปเรสโชว์ซูเปอร์เซฟไปถึง สี่ ครั้งด้วยกัน โดยมันทำให้เกมนี้จบลงด้วยการสร้างปาฏิหาริย์ของริเวอร์เพลทที่สามารถเอาชนะอินดิเพนเดนเต้ซานตาเฟ่ไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง และขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม ดี ส่วนในรายของเอ็นโซ เปเรสผู้รักษาประตูจำเป็นในเกมนี้ ภายหลังจากจบเกมเขาได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ของเกมสุดปาฏิหาริย์ในเกมนี้ ซึ่งการไม่ยอมแพ้การสู้แบบมีแค่ไหนก็สู้แค่นั้นในครั้งนี้ของริเวอร์เพลทมันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับทีมฟุตบอลอีกหลายทีมในโลกใบนี้รวมถึงทีมชาติไทยของเราที่กำลังเจอกับปัญหาแบบนี้เช่นกัน การที่พวกเขาไม่มีตัวสำรองหนำซ้ำยังไม่มีผู้รักษาประตู แต่ก็ยังสามารถรวมใจกันสู้และเก็บชัยชนะมาได้ในท้ายที่สุด เราเชื่อว่าเรื่องราวสุดปาฏิหาริย์ในเกมนี้ของริเวอร์เพลทมันจะถูกเล่าขานและถูกพูดถึงในวงการฟุตบอลไปอีกนานแสนนาน สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวสุดปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ของริเวอร์เพลทยังไงก็ลองคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ